เท่งเถิดเทิงสึกแล้วหลังบวช10 วันเผยเหตุผลสำคัญและเคลียร์ข่าวลือเรื่องการบวชแก้บน สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงและแฟนๆไม่น้อยเมื่อมีภาพของเท่งเถิดเทิงนักแสดงตลกชื่อดังในชุดพระสงฆ์ขณะออกบิณฑบาตร่วมกับพระสงฆ์รูปอื่นๆ ทำให้หลายคนเกิดคำถามว่าเท่งบวชจริงหรือกำลังถ่ายทำภาพยนตร์ภาคต่อของหลวงพี่เท่งกันแน่ ต่อมาได้มีการยืนยันจากคนใกล้ชิดว่าเท่งได้ตัดสินใจบวชจริงๆโดยเข้าพิธีอุปสมบทและศึกษาพระธรรมเป็นเวลา10 วันที่วัดบางกะดีจังหวัดปทุมธานีและล่าสุดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเท่งได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับสาเหตุที่ตัดสินใจบวชในครั้งนี้เท่งได้เปิดใจผ่านสื่อว่าสาเหตุที่บวชนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการแก้บนหรือเป็นการสร้างกระแส แต่เป็นความตั้งใจส่วนตัว โดยเผยว่าการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ได้อยู่กับตัวเองและปรับจิตใจให้สงบสุข ในช่วงเวลาที่มีโอกาส ทุกครั้งที่บวชเราต้องตั้งใจเพราะเวลามีจำกัดการอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์คือการทำจิตใจให้นิ่ง ผมอยากอยู่กับตัวเองบ้าง และอยากสัมผัสกับรสพระธรรมอย่างแท้จริงเท่งกล่าว นอกจากนี้เท่งยังยืนยันว่า หากมีโอกาสในอนาคตอยากใช้เวลาบวชนานกว่านี้เช่นอยู่ครบพรรษาเพื่อให้ได้ซาบซึ้งกับพระธรรมมากขึ้น งานนี้ทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตจำนวนมากร่วมอนุโมทนาบุญ พร้อมชื่นชมในความตั้งใจของเท่งเถิดเทิงที่แสดงให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของตัวเองที่จริงจังและตั้งมั่นในความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง